และนี่ก็คือจานไถของ A.E.Industry นะครับที่ติดอยู่กับจอห์นเดียร์ 5082E นะครับ แหมเป็นไงบ้างสำหรับจานไถ A.E.Industry ครับเป็นจานไถบุกเบิกขนาด 26 นิ้ว 3 จานนะครับทุกคน เอ๋บ้างนะฮะแม่แน่นอนจริงและนี่ก็คือจานไถของเฮียอนันต์สุดหล่อของผมนั่นเองนะครับผู้ซึ่งทำตู้แอร์นะฮะ ตู้แอร์ SB บ้านโป่งนั่นเองนะครับใครสนใจก็ติดต่อที่ผมได้ครับไม่ต้องไปติดต่อเฮีย <laughs> ตามที่อยู่ด้านล่างนะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่ายของเฮียเขาอยู่นะครับ มาดูกันว่าจอห์นเดียร์ที่ลากจาน 3 นะครับด้วยเครื่องยนต์รอบเครื่องยนต์ที่ 1,100 รอบต่อนาทีเท่านั้นเองครับเราไม่ได้ใช้รอบแรงม้าที่สูงเราไม่ชอบรอบเครื่องยนต์ที่สูงนะฮะ แต่เราใช้เครื่องรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำเพื่อให้รถนั้นประหยัดน้ำมันขึ้นนั่นเองนะครับ